โอเค วันนี้เราจะมาทำข้อสอบทั้งหมด สาม ข้อภายใน สาม นาทีสำหรับนักเรียนที่กำลังจะไปสอบ GAT PAT ONET ANET นักเรียนชั้นม หก ที่กำลังจะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือคนที่กำลังจะไปสอบกพนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ข้อที่ หนึ่ง When you check your bill at the restaurant, you find you have been overcharged. You say to the waiter เขาบอกว่าเมื่อคุณเนี่ยต้องการที่จะเช็คบิลก็คือจ่ายเงินที่ restaurant ก็คือภัตตาคารหรือร้านอาหารนั่นเอง You find you've been overcharged ก็คือคุณเจอว่าคุณเนี่ยถูกคิดเงินเกินนั่นเอง You say to the waiter คุณพูดกับพนักงานเสิร์ฟผู้ชายก็คือ waiter ถ้าเป็นผู้หญิงพนักงานเสิร์ฟผู้หญิงเนี่ยเราจะพูดว่า waitress จะพูดว่าอะไรดี ข้อที่ หนึ่ง bill please ขอบิลหน่อย ซึ่งเราขอไปแล้วดังนั้นไม่ใช่ข้อนี้ ข้อที่ สอง I want another bill ฉันต้องการบิลอันอื่น ซึ่งก็ไม่ใช่ ส่วนข้อที่ สาม You are cheating me คุณกำลังโกหกหลอกลวงฉัน cheating ก็คือการโกหกหลอกลวงนั่นเอง ข้อที่ สี่ There is too much to pay มันมีแบบมากเกินไปที่จะต้องจ่าย ซึ่งก็ไม่ใช่ มาดูข้อที่ ห้า ข้อสุดท้าย I think there has been a mistake ซึ่ง keyword ก็คือคำว่า mistake นั่นเอง แปลว่าข้อผิดพลาด ตอบข้อ ห้า นั่นเอง I think there has been a mistake ฉันคิดว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติ ไปดูข้อที่ สอง กันเลย ข้อที่ สอง One of your classmates has won a scholarship to study abroad. You congratulate her by saying เพื่อนคนหนึ่งในชั้นเรียนของคุณเนี่ย won a scholarship ก็คือได้ทุนไปเรียนต่อ study abroad ก็คือเรียนต่อที่ต่างประเทศ You congratulate her by saying คุณแสดงความยินดีกับเธอโดยพูดว่าอะไรดี ข้อที่หนึ่ง I can't believe it ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ฟังดูแล้วเหมือนแบบ negative แบบลบนิดนึง ข้อที่สอง Very well, how did it go? ก็เหมือนแบบสงสัยนิดนึง แต่ก็ดีใจด้วย เยี่ยมไปเลย ข้อที่สาม Cheers ขอบคุณ Better me than you มันควรจะเป็นฉันมากกว่าคุณมันออกแนวแบบ ไม่น่าจะเป็นการแสดงความยินดีที่จริงใจจากใจ ข้อที่สี่ Amazing เยี่ยมไปเลย I never expected so much ไม่เคยคาดหวังมากขนาดนี้เลย ก็ฟังดูแปลกๆ ข้อที่ห้า Well done เยี่ยมไปเลย I'm very happy for you ฉันแบบดีใจกับคุณด้วยจริงๆนะ ดังนั้นน่าจะตอบข้อที่ห้าเนี่ยแหละ Well done, I'm very happy for you ไปดูข้อที่ สาม ข้อสุดท้าย A policeman finds to a woman who has just thrown an empty plastic bottle on the street. The woman say ตำรวจเนี่ยที่เป็นผู้ชาย a policeman ถ้าเป็นตำรวจที่เป็น unisex ถ้าเราไม่อยากระบุเพศ เราสามารถพูดได้ว่า a police officer เราสามารถใช้ได้ทั้งเพศหญิงเพศชายเลย โดยไม่เจาะจงเพศนั่นเอง Fines to a woman ก็คือปรับผู้หญิงคนหนึ่ง who has just thrown an empty plastic bottle on the street ก็คือเพิ่งจะโยนขวดน้ำพลาสติกเปล่าไปบนท้องถนน ผู้หญิงเนี่ยพูดว่า the woman say อ่ะพูดว่าอะไรไปฟังกัน ข้อที่หนึ่ง Are you sure? คุณแน่ใจเหรอ ข้อที่สอง How can I help you? ฉันช่วยคุณอะไรได้บ้าง ซึ่งก็ไม่น่าจะใช่ ข้อที่สาม What did I do wrong? ข้อนี้เป็นไปได้ ฉันทำอะไรผิดเหรอ หรือข้อที่สี่ What's the matter with you? คุณเป็นอะไรมากไหม หรือข้อที่ห้า Do you have any Do you have a problem with me? คุณมีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่า ฟังดูแล้วกวนๆนิดนึง ดังนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ สาม นั่นเอง What did I do wrong? ฉันทำอะไรผิดเหรอ โอเค จบไปแล้วสำหรับ สาม ข้อแบบเร็วๆ ในวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Please don't forget to subscribe, like and share if you like this video because your little help means a lot to me. Take care. Bye bye.